As you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this
สวัสดีครับ คลิปนี้ครูติ๊กจะมาเล่าประสบการณ์ในการเข้าร่วมงานวิ่ง Thonburi Run ครั้งที่หนึ่ง ชื่องานว่าวิ่งลอยฟ้าเฉลิมพระเกียรติเพื่อศิริราชมูลนิธินะครับ จัดขึ้นในวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you
โดยมี สอง ระยะนะครับ ก็คือฟันรัน ห้า กิโลเมตร และก็มินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร คัตออฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ มีการชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ จึงมีผู้ที่ให้ความสนใจและร่วมทำบุญ และก็มีผู้จิตศรัทธานะครับ หลั่งไหลกันมาเข้างานนี้เป็นจำนวนมากนะครับ และก็สมัครเต็มจำนวนนะครับ
As you fade away.
งานวิ่งครั้งนี้นะครับครูติ๊กลงระยะ สิบ กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเป็นการลงครั้งแรกนะครับ ปล่อยตัวตอนตีห้านะครับ นี่ผมก็ประจำตัวที่ปล่อยตัวแล้วนะครับ ก็จะลองดูครับ สองกิโลเมตรแรกนะครับ ขอบอกว่าเหนื่อยมาก เพราะว่าเป็นการวิ่งขึ้นสะพานนะครับ แล้วก็ มีคนที่วิ่งแซงเราไปเรื่อยนะครับ เกิดวิตกขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมวิ่งถึงระยะ สี่ กิโลเมตร ก็จะมีน้ำดื่มบริการนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะมีน้ำดื่มทุกๆ สอง กิโลเมตร ก็คอยบริการเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยิ่งวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ คนก็ยิ่งแซงผมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โชคดีที่มีรถโรงพยาบาลคอยดูแลเราอยู่ข้างทางนะครับ เป็นโรงพยาบาลธนบุรีนะครับ นี่ผมก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหอบผมก็หยุดเดินนะครับ กลัวหัวใจวายกลางสะพานซะก่อนก็หยุดเดินนะครับ ระหว่างที่เดินนะครับ ก็จะมีคนวิ่งแซงผมไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับนะครับ แต่ก็ยังใจสู้นะครับ ตอนนี้เราโค้งกลับมาแล้วนะครับ จุดโค้งกลับมาแล้ว ก็จะวิ่งกลับไปที่สะพานพระรามแปดเช่นเดิมนะครับ พอวิ่งมาถึงระยะ หก กิโลเมตรนะครับ ก็จะมีจุดบริการให้น้ำนะครับ ซึ่งผมเนี่ยปีเข้าไปรับน้ำเย็นนะครับ ซึ่งเย็นชื่นใจมากนะครับ หลังจากจิบแล้วก็มีกำลังวิ่งต่อได้นะครับ
As you fade.
พอมาถึงตรงนี้นะครับบางท่านก็เริ่มเดินกันแล้วนะครับแต่ผมก็เริ่มมีกำลังนะครับบางคนขาเป็นตะคริวก็มีจุดบริการนะครับฉีดพ่นเพื่อบรรเทาอาการเป็นตะคริวนั่นเองนะครับ พอฉีดได้แล้วก็วิ่งต่อบางคนก็ยังเดินอยู่นะครับตอนนี้ก็ กำลังจะเห็นเส้นชัยแล้วนะครับก็คือ เห็นเสาของสะพานพระรามแปดแล้วนะครับซึ่งอีกไม่กี่กิโลนะครับเราก็จะถึงเส้นชัยกันแล้วนะครับก็มีกำลังใจกำลังสร้างกำลังใจให้ตัวเองนั่นเองนะครับ
Strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
ตอนนี้นะครับผมก็ได้ผ่านเจ็ดกิโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังดีใจนะครับซึ่งอีกสามกิโลเท่านั้นนะครับผมก็จะ ถึงเส้นชัยนะครับก็เริ่มเห็นฝั่งตรงข้ามนะครับวิ่งย้อนกลับมาแล้วนะครับก็ดีใจนะครับคิดว่าตัวเองจะได้ย้อนกลับมาในเร็วๆนี้นะครับแต่หารู้ไหมนะครับ เราจะต้องวิ่งไปจนสุดสะพานอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วค่อยโค้งกลับมานั่นก็หมายความว่าผมจะต้อง วิ่งขึ้นสะพานอีกครั้งหนึ่งนะครับในอีกปลายทางด้านหนึ่งแล้วก็จะโค้งลงสะพานไปมาในฝั่งนี้นะครับโอ้โหเลยต้องเตรียมแรงใหม่นะครับตอนนี้ก็มีคนเริ่มวิ่งกันใหญ่แล้วนะครับตอนนี้นะครับเร่งวิ่งกันแล้วนะครับ ระหว่างทางก็จะสวนกับผู้ที่ วิ่งมาก่อนหน้าผมมาแล้วนะครับเป็นจำนวน เยอะเลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็จะอยู่ประมาณท้ายๆแถวแล้วล่ะถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ
Maybe we could be okay, okay, okay. Maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you
ตอนนี้เราก็กำลังจะวิ่งลงสะพานอีกฝั่งหนึ่งของพระรามแปดแล้วนะครับเพื่อที่จะไป จุดโค้งกลับนะครับเป็นโค้งกลับครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็จะลงสะพานแล้วนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยนะครับก็มีคน เป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยนะครับเป็นนักวิ่งที่กลุ่มใหญ่ๆกำลังวิ่งกันมานะครับตอนนี้เนี่ยผมก็เริ่มหมดแรงอีกแล้วครับก็ต้องขอเดินนะครับเพื่อ สงวนแรงไว้ตอนขึ้นสะพานอีกรอบนะครับตอนนี้จะเป็นไฟมืดๆนิดหนึ่งนะครับ การวิ่งบนทางลอยฟ้าเนี่ยนะครับบนสะพานลอยฟ้าเนี่ยมันจะไม่มีห้องน้ำนะครับก็ต้องบอกสำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะมาวิ่งกับรายการที่วิ่งบนสะพานลอยฟ้านะครับต้องเตรียมตัวให้ดีๆนะครับไม่มีห้องน้ำนะครับหลังจากขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องวิ่งให้เสร็จถึงจะได้เข้าห้องน้ำนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ จุดอ่อนของการวิ่งบนสะพานลอยฟ้านะครับ ข้อดีก็คือมันจะไม่มีรถนะครับเหมือนที่เราผมไปวิ่งที่ผ่านๆมาที่ต้องติดไฟแดงเวลา ข้ามถนนนั่นเองแต่ที่นี่ไม่มีนะครับแต่จะไม่มีห้องน้ำด้วยนะครับนะก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็จะมาถึงจุดโค้งกลับแล้วนะครับ นี่นะครับจุดโค้งกลับ ซึ่ง ต้องลงมาแทบจะถึงข้างล่างเลยนะครับจากนั้นก็จะ speed นะครับ sprint แรงขึ้นไปเพื่อจะวิ่งขึ้นสะพานอีกรอบนะครับ อ่าก็ต้อง save แรงไว้ก่อนนะครับอ่า ตอนนี้นี่ผมเหงื่อเทียมท่วมตัวเรียบร้อยนะครับนี่จุดโค้งกลับแล้วนะครับนะ ทีนี้ผมก็จะนะครับ จะวิ่งขึ้นสะพานอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ต้องขอ save แรงนะครับแล้วก็ ดื่มน้ำเย็นๆจากจุดบริการน้ำนะครับตอนนี้เข้าสู่กิโลเมตรที่แปดแล้วนะครับซึ่งเหลืออีกแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมก็จะสามารถพิชิตรายการนี้ได้แล้วนะครับ
As you fade.
ตอนนี้ผมก็ได้วิ่งขึ้นสะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอวิ่งขึ้นสะพานเรียบร้อยเหนื่อยนะครับก็เริ่มเดินอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่กิโลเมตรที่เก้าแล้วนะครับ จากนั้นอีกแค่หนึ่งกิโลนะครับผมก็จะถึงเส้นชัยนะครับอันนี้คือบอกตัวเองไว้นะครับตอนนี้ฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้นแล้วนะครับ นะครับซึ่งแล้วก็ตอนที่ผมเดินมาเนี่ยนะครับมีบางคนเนี่ยเริ่มทยอยเดินกลับแล้วนั่นแสดงว่าเขาถึงเส้นชัยแล้วก็กลับเป็นที่เรียบร้อยนะครับฟ้าด้านนี้ยังมืดอยู่นะครับ คนส่วนใหญ่ก็เริ่มเดินกันแล้วนะครับนี่ท้ายๆแถว ผมก็ได้วิ่งแซง ท่านอื่นๆขึ้นมาแล้วนะครับนั่นแสดงว่าผมตั้งเป้าว่าจะไม่เข้าอันดับสุดท้ายนะครับก็ คงจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าผมคงไม่เข้าคนสุดท้ายแน่นอนนะครับก็คงมีคนวิ่งสวนผมไปอยู่นะครับนะนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินลงสะพานแล้วนะครับ ซึ่งอีกประมาณไม่เกินหกร้อยเมตรนะครับเราก็จะถึง จุดหมายหรือเส้นชัยของเราแล้วนะครับ นี่นะครับกำลังลงสะพานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่เส้นชัยแล้วนะนะเนี่ย เพื่อนๆที่ร่วมวิ่งก็เริ่มเดินทยอยกลับกันแล้วนั่นแสดงว่าเขาถึงเส้นชัยก่อนผมอีกแล้วนะครับ นะนะเริ่มกลับกันแล้วนะครับส่วนผมนี่กำลังจะเข้าเส้นชัยซึ่งเป็นหมุดหมายครั้งแรกนะครับในปีนี้นะครับในระดับสิบกิโลเมตรซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมก็จะวิ่งอยู่ที่ฟันลันก็คือห้ากิโลเมตรนะครับ เลยอยาก challenge ตัวเองดูนะครับจะเข้าเส้นชัยได้ไหมนะครับในระดับสิบกิโลเมตรนะครับนี่ก็กำลังจะเข้าสู่เส้นชัยแล้วนะครับซึ่งอีกไม่กี่ก้าวนะครับเราก็พยายามกัดฟันแล้วก็บอกตัวเองนะครับซึ่งปีนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่าจะวิ่งสิบกิโลเมตรทุกสนามนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบสามนาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีนะครับเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นะครับมาจุด สำหรับในการ checkpoint นะครับ checkpoint เรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้าไปรับเหรียญกับเจ้าหน้าที่นะครับผมก็ได้รับเหรียญนะครับก็สามารถพิชิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวจะโชว์เหรียญให้ดูนะครับนี่ได้เหรียญมาแล้วนะครับนี่เพื่อนๆคนอื่นก็โชว์เหรียญกันใหญ่เลยนี่นะครับผมก็ได้เหรียญอ่าสิบกิโลเมตรนะครับสำหรับงาน Thonburi Run ครั้งที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสวยงามมากนะครับ
As you fade away.
ก็ขอขอบคุณช่างภาพและก็พี่ตากล้องทุกคนนะครับที่เก็บภาพระหว่างที่ครูติ๊กวิ่งนะครับครูติ๊กก็ได้ซื้อเกือบทุกรูปนะครับก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับโอกาสหน้านะครับครูติ๊กก็จะไปวิ่งที่ไหนก็จะนำภาพมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยไลค์ช่วยแชร์นะครับห้องเรียนครูติ๊กด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.